มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศปช.แจ้งเตือนประชาชนพื้นที่จังหวัดฝนถล่มหนักเช็กด่วนเลยค่ะ 19 ตุลาคม 2567 นายจิรายุห่วงทรัพย์ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มหรือศปช.กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนอากาศแปรปรวนตั้งแต่นี้จนถึงวันจันทร์ จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบนนะคะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ขอให้ประชาชนรับมือกับอากาศที่แปรปรวนนะคะ ตามประกาศของกรมอุตุฉบับที่ 5 ที่ส่งผลให้หลายพื้นที่ของประเทศไทยเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมกรรโชกแรงและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม จึงขอแจ้งเตือนให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะคะ รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ส่วนพื้นที่ฟื้นฟูที่ประสบอุทกภัยนั้นทางภาคเหนือ นายจิรายุกล่าวว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะที่ปรึกษาส่วนหน้า พร้อมคณะทำงานลงพื้นที่ ติดตามความคืบหน้าดำเนินการฟื้นฟูกู้พื้นที่ที่จังหวัดเชียงราย โดยล่าสุดนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยรายงานว่าขณะนี้ดำเนินการแล้ว 28,440 ตารางเมตรค่ะ จากพื้นที่ที่รับผิดชอบ 211,000 ตารางเมตร คิดเป็น 99% ด้านเชียงใหม่นะคะ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ สั่งเร่งระดมบรรทุกแล้วก็กำลังพลขนย้ายขยะน้ำท่วม ขณะที่หลายพื้นที่ทยอยเข้าสู่ช่วงฟื้นฟูหลังน้ำลดค่ะ ขณะนี้ทุกภาคส่วนยังคงระดมบุคลากร อุปกรณ์แล้วก็เครื่องจักรช่วยเหลือประชาชนนะคะ เพื่อให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ ซึ่งกระทรวงการคลังและก็กระทรวงท่องเที่ยวจะดำเนินการจัดกิจกรรมแล้วก็มีแผนการส่งเสริมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของพื้นที่ประสบภัยต่อไปค่ะศปช.แจ้งเตือนประชาชน เผยพื้นที่จังหวัดฝนถล่มหนักเช็คด่วนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ